ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สามสิบสาม ปีที่รอคอยสคูเตโต้ที่ สาม ของนาโปลี มันคือความสะใจคือคราบน้ำตาแห่งความยินดี การเฉลิมฉลองแบบลืมโลกของชาวเนเปิลกระหึ่มไปทั่วทั้งเมือง จากตำนานที่ดิเอโก มาราโดน่าทำไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครคิดว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิด จนมันเกิดขึ้นจริงๆ ในที่สุดแชมป์กัลโช่ซีเรียอาสมัยที่ สาม ของนาโปลี และแชมป์ที่รอคอยมานานถึง สามสิบสาม ปี ได้เกิดขึ้นแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ พลุเป็นร้อยเป็นพันถูกยิงขึ้นฟ้าตลอดทั้งคืน เสียงโห่ร้องเฉลิมฉลองที่จัตุรัสใจกลางเมืองดังอย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หลังจากที่งานกล่อยไปก่อนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะการเสมอกับทีมสมันน้อยซาแลนิตาน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนมาถึงเกมกลางสัปดาห์ที่ต้องไปเยือนกับอูดิเนเซ่ค่ำคืนประวัติศาสตร์ สี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม งานฉลองที่จัดรอทำท่าเหมือนจะต้องเลื่อนออกไปอีกแล้ว เมื่ออูดิเนเซ่เจ้าบ้านนั้นยิงนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม นาโปลีบุกหนักหวังเอาประตูคืนให้ได้ จนกระทั่งนาทีที่ ห้าสิบสอง จังหวะเตะมุมที่เปิดเข้ามาโดยเอลมาสมงกันไม่ดี บอลกระดอนมาที่แซมโบอังกิซ่าที่เปิดยัดเข้ามากลาง แต่บอลออกมาถึงนอกกรอบเขตโทษ ตรงนั้นมีผู้เล่นนาโปลียิงยัดกลับเข้ามา ตรงตัวผู้รักษาประตูปัดออกมาได้อีก แต่คนมันจะเป็นแชมป์นะครับ บอลมาเข้าทางวิกเตอร์โอซิมเฮน หวดเข้าไปเต็มๆกลางประตู ประตูที่ ยี่สิบสอง ของเขาในลีก และเป็นประตูสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวเมืองที่รอคอยวินาทีนี้มาอย่างยาวนาน นาโปลีเคยคว้าสคูเตโต้ได้มาแล้วครับ สอง ครั้ง ในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และ หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยฝีเท้าของสุดยอดตำนานอย่างดิเอโก มาราโดน่าจากนั้นเขามีสถานะไม่ต่างจากเทพเจ้าของชาวเนเปิล ภาพของมาราโดน่าในชุดนาโปลีมีอยู่หลายจุดในเมือง มันแสดงถึงความรัก ความคลั่งไคล้ และการรอคอยให้ใครสักคนมาทำอย่างมาราโดน่า หลายปีนับจากนั้นแชมป์ลีกอิตาลีมีอยู่แค่มิลาน ยูเว่ อินเตอร์ วนกันไปอยู่ สาม ทีม มีทีมอื่นเบียดขึ้นมาแบบนับนิ้วได้ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปี จนมาถึงช่วงปี สองพันสิบ ชาวเมืองเนเปิลก็รู้สึกถึงความหวังอีกครั้งเมื่อนาโปลีทำผลงานได้ดีขึ้นมา วนเวียนอยู่บนหัวตารางบ่อยครั้ง จบที่รองแชมป์บ้าง อันดับ สาม บ้าง แต่มันก็ไปไม่ถึงแชมป์สักที จนมาถึงตรงนี้วันที่ทุกอย่างสุกงอม ลูชาโน สปาเลติ กุนซือของทีมได้ขุนพลคนสำคัญอย่างควิชาควารัสเคเลีย เข้ามาร่วมทีม รวมถึงตำแหน่งอื่นๆ อย่างคิมมินแจ แฟรงค์เซมโบ อังกิซ่า ตองเกียนโดเบเล่ มาติอัส โอลิเวล่า ตัวหลักเหล่านี้เข้ามาอยู่ในทีมตอนซัมเมอร์ทั้งสิ้น ร่วมกับวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ฟอร์มพีคขึ้นมาพอดี ทำให้พวกเขาทำแต้มทิ้งห่างอันดับที่สองอย่างลาซิโอ ในตอนนี้แบบไม่เห็นฝุ่นถึง สิบหก คะแนน หลังจากผ่านไปแค่ สามสิบสาม เกม มันเริ่มตั้งแต่ในสนามที่แฟนบอลกรูกันลงมาหลังจบ เก้าสิบ นาที แฟนบอลของทัพอัสซูราจำนวนมากเดินทางขึ้นเหนือไปยังเมืองอูดิเนเซ่ ไปยังสนามสตาดิโอฟริอูลีเพื่อชมเกมนี้ด้วยความเชื่อมั่น วินาทีที่สิ้นเสียงนกหวีด นักเตะสตาฟวิ่งมากอดกัน แฟนบอลก็ลงมาในสนามแบบไม่มีใครหยุดได้แล้ว นักเตะเข้าไปฉลองกันต่อในห้องแต่งตัว ใน ไอ จี ของสโมสรนาโปลี โพสต์คลิปโอซิมเฮนเป็นคนนำเพื่อนๆกระโดดโลดเต้นแบบไม่หยุด ไอ จี ของกาโชโพสต์คลิปที่ควิชาควารัสเคเลีย นั่งหลั่งน้ำตาในห้องแต่งตัว ผู้ชายจากประเทศเล็กๆอย่างจอร์เจีย กลายเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ของเมืองเนเปิลไปแล้วมันคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก เราสู้มาตลอดเพื่อสิ่งนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาล แล้วมันก็มาถึงสักที พวกเรามีความสุขมาก ผมคิดว่าเราเหมาะกับการเป็นแชมป์อย่างยิ่ง นี่คือคำพูดของโจวานนี่ ดิโลเรนโซ กัปตันทีม ชายคนที่จะนำเพื่อนชูถ้วยประวัติศาสตร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ แชมป์ครั้งก่อน ทีมต้องลงทุนซื้อมาราโดน่ามาจากบาร์เซโลนาด้วยราคาสถิติโลก เจ็ด ล้านปอนด์ ราคาขนาดนั้นในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ มันโคตรมหาศาลครับแต่คราวนี้พวกเขาไม่ต้องลงทุนเป็นสถิติโลกขนาดนั้น แต่ก็ยังต้องลงทุนในระดับสถิติสโมสร ตอนซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนมาจากลิวด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งสองครั้งจริงๆ สามสิบสาม ปีก่อน มาราโดน่าเป็นเดอะแบกพาทีมคว้าแชมป์ได้ เขาเข้ามาเป็นความหวัง เป็นความสุขหนึ่งเดียว ท่ามกลางเมืองที่จิตใจย่ำแย่เพราะสภาพเศรษฐกิจ นั่นทำให้เขาคว้าหัวใจของชาวเมือง และคนเนเปิลจึงมองเขาเป็นเหมือนพระเจ้าครับสามสิบสาม ปีต่อมา อิตาลีเพิ่งพ้นจากวิกฤตโควิด ชาวเมืองต้องการความสุข และนาโปลีทีมนี้อาจจะไม่มีเดอะแบกหนึ่งเดียวแบบมาราโดน่า แต่ทั้งทีมก็ทำให้ชาวเมืองมีความสุขไม่ต่างกัน การที่ทั้งเมืองร่วมฉลองพร้อมกัน เตรียมงานรอตั้งแต่การเป็นแชมป์ยังไม่เป็นทางการ ป้ายผ้า รูปภาพ ธงสี ดวงไฟ ถูกติดรออยู่ทั่วทั้งเมือง ชาวเมืองมั่นใจเต็มที่ว่านี่จะเป็นปีของพวกเขา มันแสดงให้เห็นว่าแชมป์ครั้งนี้มันมีความหมายมากเพียงใดสิ่งเดียวที่น่าเสียดายครับ คือมาราโดน่าด่วนจากโลกนี้ไปเสียก่อน หากเขาอยู่รออีกสัก สองสาม ปี เขาคงได้ร่วมฉลองกับชาวเนเปิลในครั้งนี้ด้วย ตอนนี้มีเพียงคำยินดีจากเพจของดิเอโก้มาราโดน่าเท่านั้น ที่ได้โพสต์ว่าวันใหม่เพื่อเป็นที่จดจำ ความสุขครั้งใหม่ของเมือง เพื่อชาวเมือง เพื่อประวัติศาสตร์ ขอบคุณพวกนายทุกคน ลุยเลย นาโปลี ข้อความที่มาพร้อมกับภาพของมาราโดน่าในเสื้อเบอร์สิบกำลังยืนชี้เสื้อแข่งของนักเตะชุดปัจจุบันที่แขวนอยู่เหนือหัว ถ้าคนที่ตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์ตามความเชื่อจริงๆ เราเชื่อว่ามาราโดน่าคงมีความสุขกว่าใครแน่ๆในตอนนี้ครับ ที่ได้เห็นฉลองทั้งแชมป์โลกของอาร์เจนตินาและแชมป์ลีกของนาโปลีในเวลาใกล้ๆกันแบบนี้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ